สวัสดีครับผมพินิดมงกระโทกค,ครับอ่าอาดีตคือทางานประจําครับผมแล้วก,ก็เที่ยวกินทุกอย่างสุลุยสไลด์มากครับทั้งเที่ยวดื่มกินครบหมดทุกอย่างครับแต่ไม่เคยตรวจร่างกายไม่เคยไปพบแพทย์พบหมอเลยตั้งแต่เกิดมานี่ครับผมรู้สึกร่างกายผิดปกติคือฉี่เป็นเลือดเลือดสดๆคือเลือดเหมือนเลือดหมูเลยครับ ออกมา3-4วันแต่ผมก็ไม่เลิกทานวันที่ผมรู้สึกหนักมากคือวันนั้นปวดทั้งตัวเลยครับปวดแบบนอนไม่ได้ทั้งคืนพอประมาณ7จดโมงเช้ามาซื้อยาแก้ปวดชนิดรุนแรงไปทานแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นพอประมาณสัก5้าโมงเย็นจะอาบน้ำจะอาบน้ำเองนะพอพอโดนน้ำไปคนเรามันก็ปวดปวดฉีเนาะ ก็อยากจะฉีนะแต่มันไม่ฉียอ่ะมันมันปวดกึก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 อ่ะก็เบ่งเบ่งเต็มที่มันมีก้อนนิ้วนะออกมาเลยครับก้อนใหญ่มากเลยครับที่เห็นนี่นะครับออกมาทางท่อปัสสาวะครับนองน้ำมันก็โล่งหมดเลยครับโล่งจนทุกวันนี้ครับก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับจากที่ผมไม่ไม่เคยเชื่อมั่นอะไรเลยแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าอุบัติเหตุที่จหนักเบาผมก็ไม่เคยไปหาหมอไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยแมก้กระทั่งที่ผมปวดผมก็ไม่ไปเพราะผมกลัวถ้าเขาไปตรวจเจอเขาก็จะตัดจะผ่าของผมอีกผมก็ขอขอบคุณโพลีตินนี้มากครับที่ทําให้ผมมั่นใจในโลีตินผมก็เลยทานโลีตินเพื่อจะดูแลร่างกาย